ากินชอบเที่ยวในไต้หวันนะคะเดี๋ยวคลิปนี้อุจะพาเพื่อนๆมาดูว่าสวนสาธารณะที่ไต้หวันเนี่ยเขาเป็นยังไงเนาะแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีเด็กๆเ,เข้ามาออกกําลังกายไม่ใช่แค่เด็กๆก,ก็จะมีคนคนแก่คนชราอะไรเงี้ยเขาก็ชอบมาเดินเล่นออกกําลังกายมายืดเส้นยืดสายตามส่วนสาธารณะเดี๋ยวอุจะพาไป ชมบรรยากาศสสาณะแห่งหนึง่งซึ่งอยูอ่ใกล้กับที่นิคมอุตสาหกรรมอูกูเนาะติดกับถนนจงหวาลู่เขตสิ้นจวงอยู่ข้าง,างอ,อุตสาหกรรมนิคมอูกูนี่แหละซึ่งอยู่ใกล้ๆหอพักอูเองเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ สวนสาธารณะนะคะพอวันนี้อุกกำเดินออกมาเดินเล่นออกกําลังกายยืดเส้นยืดสายเหมือนกันาอากาศวันนี้อากาศค่อนข้างจะดีก็เลยพายกันออกมาเดินเล่นนิดนึงออกมาหาถ่ายรูปเล่นแต่ยังยังไม่ได้ไปถ่ายอะไรไกลๆยังไม่กล้าไปไกลเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นนะจ๊ะนนี้คือบรยาาร,บรยากาศในสวนจ้ะนี่บรรยากาศในสวน เสียงดังทางตอนนี้จะมีการกอร่อสร้างตึกถ้ามีครูครู <c oughs> สอนเลยเอ๊ซ้า อันนี้คือบรรยากาศในส่วนสาธารณะที่ไต้หวันอันนี้คือเป็นการอบรมอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ตัวนี้ก,ก็คือเป็นลานโรลบีดของเด็กน้อยแล้วก็จะเล่นกันมีครูสอนด้วยสอนดีมากเลย น่ารักดีเด็กน้อยอันนี้เขาจับมือเล่นจับมือสานเล่นกันตัวกับตัวเลยเขามีเสื้อทีมของเขาด้วยส่วนคนแก่กคนแล้วเขาก็จะเดินเล่นออกอกําลังกายข้างนอก chúng ta có thể thấy những cái gì đó, những cái những cái gì đó, ไอ้อลมไอ้ชาววัยรุ่นอ้กรบอ้ฝากจจะถึงกลวยเล็กๆตรงนั้นก็บอกว่าไอ้ทางขาออกนิดนึง

เด็กน้อยฝึกหัดก็มีด้วยเดินเด็กน้อยฝึกหัดอยู่ฝั่งทางนู้นนี่อันนี้ยัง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 ไม่ได้ลงสนามอยู่ข้างนู้นจะมีครูสอนอีกคนหนึ่งั่งนู้นอันนั้นคือกำลังฝึกหัดอยู่ ือบรรยากาศในสวนเนะาะทังนูน้นอันนั้นไปไปไไหมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วแต่ไม่ใช่ต้นเมเปิล ือกำลังหัดเดินกำลังใส่รองเท้าแล้วหัดเดินลมลุกคลุกคานอยู่กำ,กำลังฝึก 说自己走的没错，還有有的在这样你们才真的在还有一个是电动，你们从哪里变出这么高级？哦哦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 哦电动、嗯、哦哦哦哦

迷宫，你们知道迷宫是什么吗、啊？迷宫就是在里面，它会不会让你很容易迷路啊？会，它有很多条路让你走，但是呢，老师今天只有白一条路啊，所以等下你不迷路。然后，等下，请你沿着这条路往前走，它有转弯，所以你要跟着转弯，不能跌倒哦、啊。然后，那老师先示范一次，等一下请你从两条非点的中间往前走，不可以踩到我的非点哦。所以这边转弯的时候，你要跟着转弯。这里转弯你就右转，这里右转弯你就停。

อ加油่อน่ารักดีอนล้มร่มรนม่ม่เดินอยู่เป็นหาล่นน้องเขาที

很好，要走到这里才休息哦。阿、啊、奇安，前面没有人了，你要一直往前呢、啊。每个人走三次哦。好，来，下一个奇安起立预备。好，来预备。奇安，这个撞到前面的人哦，你还没有出发。哎、<呀>好，老师借你手，我们再试。这个有点难，对不对？加油，我们再试一次。脚脚记得打开，慢慢走。再走，再走，脚脚记得抬高哦，才不会跌倒啊。才小力一点,點。 một hai ba ba hai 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 ba ทังงง้งอ่ะ你怎么还在往โอเคน่ารัก,กดีดูเด็กน้อยออกกําลังกายเป็นโดรลเวดกันอันนี้คือบรรยากาศในสวนสาธารณะนะคะสวนสาธารณะไตา้หวัน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะกาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า